เต้นจนซื้อบ้านได้ พลอยแดนเซอร์ลำไยไหทองคำ ซื้อบ้าน 6.5 ล้าน โดยนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำได้โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความยินดีกับพลอย ว่า #แดนเซอร์ลำไยยินดีกับน้องพลอย มีบ้านเดี่ยว 6.5 ล้านบาท บนถนนสายไหม ด้วยน้ำพักน้ำแรง เดินสายแดนกับลำไยมานาน อึดทนขยันจนมีวันนี้ และจะมีอะไรดีๆเพิ่มเติมเข้ามาอีกมากมาย #ไปด้วยกันไปได้ไกล ไปกับไหมีแต่รวย ด้านพลอยแดนเซอร์สาวโพสต์เฟซบุ๊กว่ากลับมามีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะ ขอให้บ้านนี้อยู่แล้วร่ำรวยเงินทอง อยู่แล้วส่งเสริม ขอบคุณพ่อแม่ที่เคารพในการตัดสินใจของลูก และเป็นกำลังใจสำคัญของลูก กว่าพ่อแม่จะรู้ ลูกก็ผ่อนไปแล้ว ขอบคุณอาจารย์ประจักษ์ชัย แม่แอน น้องลำไยที่เอ็นดู ให้โอกาสในการทำงานตรงนี้ และเป็นแรงสนับสนุนของการมีบ้านหลังนี้ ขอบคุณตัวเองในทุกๆความคิด ทุกการตัดสินใจ ทุกความอึด อดทน พยายาม ขอบคุณเจ๊ปุ่น ครอบครัวนวลจันทร์แคมป์ที่เป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุน ขอบคุณแม่งุ่นที่ทั้งเดินเอกสารมาดูบ้านให้ ช่วยเหลือทุกๆอย่างเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่น่ารักทุกๆคน ขอบคุณ FC น้องลำไยทุกๆคน ที่เมตตาเอ็นดูหนูคนนี้ไปด้วย ขอบคุณบ้านหลังนี้ที่หนุนนำเจ้าบ้าน ขอบคุณที่สรรหามานัดดันไปหมดทุกอย่าง และนี่คือจุดเริ่มยังไม่ใช่สูตรสำเร็จ เพราะยังเป็นหนี้อยู่ เคยคิดไว้ว่าอยากผ่อนหมดก่อนค่อยมาลง แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วลงไปเลย แล้ววิ่งงานวันละ 2-3 งานทุกวัน มีงานรีวิวเข้ามาเยอะขึ้น แบ่งเวลาไปบริหารร้านให้ดีกว่านี้ เก่งขึ้น ขยันขึ้น อดทนขึ้น รวยขึ้น แล้วก็ให้มีเงินไปปิดบ้านไวๆ สาธุ สาธุ สาธุ